ค่ะทุกคนนี่ค่ะ เดินมาจากทางที่ เจอนี่ค่ะ
จาก
ทุ่งนาย่าทวดนะคะ ที่ย่าทวดนะ ทำรั้วบ้านสวน นี่นะคะ หรือว่าจะนำพวกพืชผักสวนครัวนะคะ พวกตระกูลตำลึงบวบมะระอะไรอย่างนี้ค่ะ มาปลูกนะคะ ให้มันพันๆนะคะ พัน กับรั้วของเรานะคะ มันก็จะ เป็น พืชผักสวนครัวริมรั้วกินได้แทน สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้นะคะแต่ก็พาทุกคนออกมาข้างนอกนะคะ พอดีว่า ออกมาทุ่งนาย่าทวดนะคะย่าทำรั้วสวนนะคะ หรือว่ารั้วนี้ใหม่รั้วสวนรั้วบ้านสวนใหม่นะคะ วันนี้นะคะก็เลยจะพาทุกๆคนนะคะ มาดูไอเดียนะคะ การล้อมรั้วบ้านสวนนะคะ ที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนาของเรานะคะ ก็นำเอาวัสดุจากธรรมชาตินะคะ จากไม้ไผ่นะคะ มาทำเป็นรั้วเป็นสวนเนาะโอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาทุกคนมาดูไอเดียเนาะให้กับ หลายๆคนนะคะ ที่กำลังอยากจะทำรั้วอยู่ใช่ไหมคะเผื่อจะเป็นไอเดียให้กับหลายๆคนนะคะ ที่กำลังเริ่มนะคะกำลังหาไอเดียนะคะการล้อมรั้วบ้านสวนนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูไอเดียกันเลยเนาะไปค่ะ ค่ะทุกคนนี่ค่ะ เดินมาจากทางที่ จากบ้านต่ายนะคะ ทางไปนานะคะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมาเจอนี่ค่ะ ทุ่งนาย่าทวดนะคะ ที่ย่าทวดนะ ทำรั้วบ้านสวนใหม่นู้นนะคะ ยาวไปจนสุดทางตรงนู้นเลยค่ะโอเค เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปดูฝั่งนู้นกันนะคะ อาจจะมืดนิดนึงนะคะพอดีว่ามันย้อนแสงเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่นะคะ ทุกคนค่ะอันนี้นะคะก็เป็นการ ล้อมรั้วนะคะ จากไม้ไผ่ง่ายๆนะคะ แต่ได้ประโยชน์คุ้มค่านะคะ แล้วก็การทำรั้วนะคะ เวลาที่เราปลูกพืชผักอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะทุกคน ปลูกพืชผักนะคะ มันก็อยู่ตาม ทุ่งนานะคะ ตามสวนนะคะ การที่เราแบบ เราจะต้องทำรั้วก่อนนะคะ เป็นสิ่งสำคัญนะคะ อีกหนึ่งอย่างเลยนะคะ เพราะว่าจะได้ป้องกันพวกแบบ วัวควายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะวัวควายเนาะที่เขาแบบ เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยค่ะ เห็นไหมอันนี้เป็นทางไปนานะคะ จะเละๆนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันหน้าฝนเนาะทุกคนนะคะ มันก็ทางแบบเป็นดินนะคะ มันก็ มีการเละแบบนี้นะคะ ทุกๆปีอยู่แล้วนะคะ เราก็ล้อมไว้แบบนี้นะคะ ป้องกันวัวควายที่เขาเดินผ่านไปผ่านมานะคะ อีกซ้ำนี่นะคะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นการล้อมรั้วสวนนะคะ จากไม้ไผ่นะคะ จากไม้ไผ่ง่ายแต่ได้ประโยชน์คุ้มค่าเนาะ ก็การทำรั้วนะคะ เวลาที่เราแบบ ปลูกพืชผักนะคะ อยู่ตามทุ่งนานะคะ ตามสวนนะคะ การที่เราจะทำรั้วก่อนนะเป็นสิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างนะคะ เพราะว่า จะได้ป้องกันนะคะ พวกวัวควายเนาะที่เขาแบบ เดินผ่านไปผ่านมาอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม อันนี้เป็นทางแบบที่คนชาวบ้านนะคะ และที่เลี้ยงวัวควายก็เดินผ่านทางนี้นะคะ มันก็จะ ได้ไม่เข้าไปที่รั้ว ที่สวนของเราหรือเข้าบริเวณที่เราปลูกพืชผักไว้นะคะ ผ่านไปผ่านมานะคะ ตามถนนนะการทำรั้วแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ช่วยป้องกันเนาะ ป้องกันพวกพืชผักของเราก็จะได้ไม่เสียหายนะคะ เราก็จะนำมาวัสดุเนาะที่อยู่ตามสวนของเรานะคะ มา ทำเป็นรั้วแบบนี้นะคะ จะได้ความเป็นธรรมชาตินะคะ ได้ความเป็นธรรมชาติจากไม้นะคะ แล้วก็ประหยัดต้นทุนของเราด้วยจ้า ตอนนี้นะคะก็ แต่ว่ายังไม่ควรลงทุนอะไรเยอะนะคะเกี่ยวกับการทำเกษตรนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เนาะก็ แต่ว่ายังไม่ควรลงทุนอะไรเยอะนะคะ เกี่ยวกับ การทำเกษตรนะคะ เพราะว่า ผลตอบแทนนะคะ มันก็ต้องใช้เวลานานนิดนึงทุกวันนี้นะคะ ก็ประหยัดได้นะคะ ก็คือการนำสิ่งรอบๆตัวเรานะคะ มาทำก่อนนะคะ มาประดิษฐ์ก่อนนะคะ เป็น ถึงแม้ว่าการทำรั้วแบบนี้นะคะ มันจะไม่แข็งแรงทนทานมากนะคะ แต่ว่า มันก็ สามารถอยู่ได้หลายปีอยู่นะคะ นี่เนาะ นี่ค่ะ รั้วไม้ไผ่เนาะนี่นะคะ เอามาตอกนะคะตอกตอกตอก นี่นะคะ หรือว่าจะนำพวกพืชผักสวนครัวนะคะ พวกตระกูลตำลึงบวบมะระอะไรอย่างนี้ค่ะ มาปลูกนะคะ ให้มันพันๆนะคะ พัน กับรั้วของเรานะคะ มันก็จะ เป็น พืชผักสวนครัวริมรั้วกินได้แทนนะคะ <laughs> ก็เก็บกินได้ด้วยนะคะ เก็บกินผักได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หรือว่านะคะจะเป็นผักสวนครัวเนาะ พวกตระกูลไม้เลื้อยนะคะ แต่ เอามาปลูกนะคะ ปลูกตามรั้วนี้เลยค่ะ มันก็จะทำให้รั้วเรานะหนาทึบขึ้นไปอีกนะคะนี่คล้ายๆลักษณะอย่างนี้เนาะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูพืชผักที่ย่าปลูกไว้ด้านในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะที่ปลูกไว้เนาะนี่ข้าวโพดจ้านี่ กำลังเป็นดอกเลย นี่ค่ะ ต้นเล็กๆเองนะคะ นี่ค่ะยาวไปจนสุดทางนี้เลยค่ะ ยาวไปจนสุดทางนู้นนะคะ อันนี้ก็เป็นกะเพรานะคะกะเพราแดงค่ะ ค่ะกะเพราแดง แล้วก็นี่ค่ะ ใบนี่ค่ะ แมงลักนะคะ นี่ค่ะ แมงลักแมงลัก เดี๋ยววันหลังเจอย่าทวดจะขอย่าทวดไปปลูกอยู่ค่ะ ปลูกที่บ้านอยู่ นี่นะคะ มีด้านในนะคะทุกคนนะคะ ก็จากก่อนหน้านี้นะคะ ที่ไม่ได้ล้อมรั้วเลยนะคะ แล้วหลังจากที่ล้อมรั้วเสร็จนะคะ ก็จะเป็นรูปเป็นร่างนะคะ เป็นรูปเป็นร่างนี่ค่ะ นี่นะ เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะคะ ต่างต่ายเนาะ ก็ชอบรั้วแบบนี้นะคะสำหรับการอยู่ทุ่งนานะคะ อยู่สวนเราก็นำเอาวัสดุจากธรรมชาตินะคะ มาทำเป็นรั้วเนาะทำแบบนี้ก็พอแล้วนะคะ มีไม้เหลือๆก็ เอามาตีเสริมๆนะคะ เพิ่มความแข็งแรงอีกนะคะ นี่ค่ะ เพิ่มความ ปลูกต้นไม้เยอะๆนะทุกคนนี่ค่ะ ความร่มรื่นนะคะ ก็จะกลับมานะคะ สวยนะคะเราก็ป้องกัน พวก ทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งอะไรต่างๆด้วยเนาะนี่นะคะ นี่จ้า ข้าว ออกรวงแล้วค่ะ นี่ค่ะ สวยเนาะจ้าสวยบอพี่น้องมา กำลังงามเลยค่ะ โอ้ย นี่นะคะ ข้าวออกรวงแล้ว ก็โอเคนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ มาคลิปสั้นๆนะคะ วันนี้นะคะ ยังไงแต่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เราเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ฝากทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ ให้ต่ายด้วยนะคะ วันนี้นะคะยังขอตัวลาไปแล้วนะคะ พ้อกันใหม่วิดีโอหน้าเด้อจ้าพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า